บริษัท พี ดี เอส International ประเทศไทยจำกัดขอเสนอ ประกันสังคมกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับ ประกันสังคมจัดว่าเป็นสิทธิ์ นะครับคุ้มครอง ให้กับเราทุกคนที่ ทำงานนะครับที่เป็นพนักงานเงินเดือนทุกๆคนที่เข้าสิทธิ์ตามประกันสังคมซึ่งมีประโยชน์อย่างมากนะครับในกรณีทั้ง อัตราการว่างงานนะครับในกรณีที่คุณตกงานว่างงานนะครับ ในช่วงระยะเวลาสามเดือนคุณก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับ นะขอรายได้นะครับในช่วงว่างงานได้นะครับตาม ตามสิทธิ์ นะครับหรือในกรณีที่เจ็บป่วย นะครับเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยใน เรื่องไม่สบายทั่วๆไปนะครับก็สามารถที่จะเข้ารักษาได้กับ โรงพยาบาลนะครับที่ทำการ ที่ทำการผูกสิทธิ์นะครับประกันสังคมเอาไว้รักษาได้ฟรีนะครับรวมถึงในกรณีนอนรักษานะครับเจ็บป่วย ขั้นรุนแรงนะครับนอนรักษาได้เป็นเดือนๆนะครับก็ใช้สิทธิ์ได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เงินชราภาพนะครับในตอนที่คุณเกษียณอายุราชการมันก็จะมีเงินบำนาญบำเหน็จนะครับให้คุณ นะเพราะฉะนั้นประกันสังคมเนี่ยเป็นสิทธิ์ ถือว่าเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเลยแหละนะครับที่เราจะต้องมีไว้นะครับ ซึ่ง เวลาเราจ่ายไป นะครับสมมุติเต็มสิทธิ์เลยคือเจ็ดร้อยนะครับ ทางด้านฝั่ง ทางด้านฝั่งนายจ้างก็จะจ่ายให้สมทบอีกเท่าตัวคือเจ็ดร้อยนะครับเพราะนั้นมันเป็นสิทธิ์ สามารถไปตรวจเช็คได้อ่าโอเคเรามาเข้าสู่เรื่องของเรากันดีกว่าประกันสังคมกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย นะครับหนึ่งเงินประกันสังคมที่เราถูกหักจากสถานประกอบการเพื่อสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมโดยจะถูกหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินเดือน โดยสูงสุดของ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับก็คือ สมมุติเรามีเงินเดือน เก้าพัน เราก็จะถูกหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน เก้าพัน นะครับแต่ถ้าเราเงินเดือน สองหมื่น เราก็ถูกหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งพันห้าพัน บาทโดยหักไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งเต็มที่ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนโดยเงินจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจะแบ่งเป็นดังนี้ หนึ่ง นำไปเป็นเงินออม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับจะได้คืนตอนอายุครบ ห้าสิบห้า ปีนะครับเหลือก็มีการส่งมานะครับประมาณหนึ่งนำไปใช้ประกันการว่างงาน เจ็ดสิบห้า บาทนะครับในกรณีที่เราว่างงาน นะครับในช่วงเวลาสามเดือนเนี่ยระหว่างที่เรายังหางานทำไม่ได้แล้วก็ ใช้ นะครับสิทธิ์ตรงนี้ประกันการว่างงานนะครับขอเงินชดเชย ในช่วงเวลาที่เรากำลังหางาน ต่อมานำส่งเป็นเงินสำหรับเจ็บป่วยทุพทุพพลภาพนะครับคลอดบุตรสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับถ้าไม่ใช้สิทธิ์ส่วนนี้ส่วนนี้ก็จะหายไปนะครับแต่เราจ่ายไว้นี่แหละนะครับถึงแม้เราไม่ป่วยดีแล้วไม่ป่วยดีที่สุดแล้วไม่ประสบอุบัติเหตุดีที่สุดนะครับ แล้วเงินสองร้อยยี่สิบห้าบาทล่ะมันจะหายไปยังไงคือต้องเข้าใจว่าประกันสังคมเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคน ส่วนมากแม้เราจะไม่ได้ใช้เงินส่วนนี้นะครับแต่เงินส่วนนี้มันถูกนำไปใช้ให้กับคนที่เขาบาดเจ็บจริงๆให้กับคนที่เขาป่วยหนักจริงๆนะครับเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมกันนะครับในสิทธินี้ด้วย นะเพราะนั้นอย่าไปมองว่ามันจะขาดทุนนะครับส่งไปแต่คุณไม่ได้ไปหาหมอคือไม่ไปหาหมอดีแล้วนะครับอย่าไปเลยนะ สำหรับสิทธิผู้มีประกันนะครับทุกคนจะได้มีดังนี้นะครับข้อมูลข้อมูลนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับพรบประกันสังคมฉบับที่สี่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับ มีสิทธิ์ในการรับค่าตรวจวินิจฉัยโรคนะครับค่าบำบัดทางการแพทย์รวมถึงค่ากินอยู่นะครับค่ารักษาพยาบาลในสถาน พยาบาลนะครับและค่ายานพาหนะรับส่งผู้ป่วยและโรคทั่วไปนะคือคือมีสิทธิ์ ในการรับรักษา มีสิทธิ์ในการรับค่าส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะครับและค่าใช้จ่ายเป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้แก่ผู้ประกันตนในกรณีที่ได้รับความเสียหายจากการรับบริการทางการแพทย์นะครับหรือเรียกว่า เวลาแพทย์นะครับทำ วินิจฉัยผิดอะไรเงี้ยทำให้เกิด เหตุรุนแรงกับเราเนี่ยนะครับ เราจะได้สิทธิ์ในการ นี้ด้วยนะครับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ มีสิทธิ์ในการรับรักษาโรคมะเร็งสิบชนิดด้วยกัน นะครับ หนึ่งจุดสี่ มีการ ได้รับสิทธิ์การถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนและผ่าตัดฟันคุดนะครับให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับค่าบริการทางการแพทย์เท่าที่จ่ายจริงหกร้อยบาทต่อครั้งต่อปี นะครับเดี๋ยวล่าสุดนี้คงจะมีการเพิ่มมาอันนี้จะเป็นข้อมูล ที่ ทำไว้แล้วนะครับ เพิ่งมาอัพ โอเคเนี่ยแหละครับคือสิทธิ์ ของ ประกันสังคมนะครับในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยซึ่งเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนควรมีนะครับและทุกคนอย่ามองว่า สิทธิประกันสังคมเป็นสิทธิ์ที่ เรา ไม่จำเป็นต้องใช้มันนะครับเพราะเราแข็งแรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับอย่าลืมว่ามันมีสิทธิ์หลายอย่างทั้งในกรณีว่างงานเอ่ยนะครับคุณก็จะได้รับเงินช่วยเหลือนะครับในช่วงที่กำลังหางานใหม่นะครับในช่วงที่กำลังปรับเปลี่ยนงาน นะแล้วก็สิทธิ์เกี่ยวกับการรักษาเวลาคุณเป็นโรคมะเร็ง ชนิดที่ชนิดสิบโรคคุ้มครองเนี่ยนะครับ คุณแทบไม่จะต้องแทบไม่ต้องควักกระเป๋าตังค์จ่ายเลยนะครับเพราะนั้นประกันสังคมมีสิทธิ์คุ้มครองตรงนี้อยู่นะอย่าลืมว่าโรคร้ายแรงต่างๆไม่ว่าจะโรคมะเร็งต่างๆเนี่ยนะครับมันใช้ค่าใช้จ่ายสูง ประกันสังคมก็จะช่วย ในเรื่องนี้ได้นะครับช่วยลดรายจ่ายนะครับของคุณนะครับคุณสามารถที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายในยามที่จำเป็นหรือใช้ในสิ่งที่จำเป็นได้ต่อไปนะครับนี่ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่สำคัญนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ไว้นะ สนับสนุนข้อมูลโดยบริษัทนะครับ พี ดี เอส International ประเทศไทยจำกัดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ดี เอส ไทยแลนด์ ดอท คอม ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์ safety และอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลทุกประเภทนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ พี ดี เอส ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือ เว็บนะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ดี เอส ไทย นะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลด้านอุปกรณ์ safety นะครับ ได้ทุกประเภทนะครับตามแต่ที่ท่านผู้ท่านที่ผู้ฟังนะครับสนใจและต้องการนะครับเรามีอุปกรณ์ขายตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยนั่นเองนะครับบทความนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาฟังมารับชมถ้ามีสาระดีก็คอมเมนต์กดไลค์และแชร์นะครับ